สวัสดีครับ วันนี้มาดูพระงั่งอยุธยานะครับ เศียรเอียง พิมพ์ตัวยูนะครับ พิมพ์นี้นะครับอยู่หน้าอกนะครับ วันนี้ก็ได้นำมาโชว์นะครับว่า จะไปรอดหรือเปล่านะครับ พิมพ์นี้นะฮะ เนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะครับ วันนี้ก็มาดูความสวยของเนื้อโลหะเฉยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ มาดูใต้ฐานกันนะครับ แต่ฐานก็ประมาณนี้นะครับ มีดินแดงๆอยู่ด้วยนะครับ แต่มีเม็ดกวาดสีแดงๆพวกนี้เหมือนคล้ายๆพลอยอยู่ด้วยนะฮะ พระพิมพ์นี้ถูกสร้างมาเยอะนะครับ ก็เป็นจำนวนมากเลยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ได้นำมาโชว์เฉยๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับ